แพทย์หญิงวรรณวดี ทรัพย์มีปัญญากาศนะคะ เป็นสูตินรีแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ประจำโรงพยาบาลเจ้าพระยาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของวิธีการคลอดนะคะ ค่ะการคลอดนะคะโดยทั่วไปก็จะมี2แบบนะคะ ก็คือการคลอดธรรมชาตินะคะ แล้วก็การผ่าตัดคลอดค่ะ การคลอดธรรมชาติก็คือการคลอดโดยกลไกทางธรรมชาตินะคะ ผ่านทางช่องคลอดของคุณแม่ค่ะโดยทั่วไปแล้วนะคะ การคลอดโดยธรรมชาตินะคะ จะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติค่ะ คุณแม่จะมีการเจ็บครรภ์นะคะ มีน้ำเดินนะคะ ปากมดลูกที่ค่อยๆเปิดเพิ่มมากขึ้นค่ะ การคลอดโดยธรรมชาติส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะทำในทารกที่มีส่วนนำเป็นศีรษะนะคะ ส่วนการผ่าตัดคลอดนะคะ ก็คือการผ่าตัดโดยการผ่าตัดเปิดหน้าท้องคุณแม่นะคะ เพื่อที่จะกรีดลงไปที่มดลูกแล้วก็นำน้องออกมาค่ะ การผ่าตัดคลอดนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในกรณีที่มีข้อบ่งชี้หรือมีความจำเป็นทางการแพทย์ค่ะ สำหรับข้อดีของการคลอดธรรมชาตินะคะ ก็คือเนื่องจากเป็นกลไกการคลอดที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ทารกในครรภ์ก็มักที่จะพร้อมที่จะออกมาลืมตาดูโลกนะคะ แล้วก็การคลอดโดยธรรมชาติเนี่ยค่ะ คุณแม่ก็จะมีแผลฝีเย็บที่น้อยนะคะ แล้วก็อาการบาดเจ็บจากการคลอดเนี่ยก็จะน้อยตามนะคะ แล้วก็คุณแม่เนี่ยมักจะฟื้นตัวได้รวดเร็วหลังการคลอด ทำให้สามารถที่จะเลี้ยงน้องได้ทันที แล้วก็ให้นมลูกได้ทันทีเช่นกันค่ะ ข้อดีอีกอย่างของการคลอดตามธรรมชาตินะคะ ก็คือน้องนะคะก็จะมีความพร้อมปอดก็จะแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับจุลินทรีย์สุขภาพผ่านทางช่องคลอดของคุณแม่ค่ะ ซึ่งจุลินทรีย์สุขภาพหรือว่าที่เราได้ยินกันในชื่อที่เรียกว่า โปรไบโอติกส์ พรีไบโอติกส์ หรือว่าซินไบโอติกส์กลุ่มนี้นะคะก็จะช่วยให้ทางเดินอาหารของน้องแข็งแรง มีการสร้างภูมิคุ้มกันของน้องที่ดี แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพภูมิคุ้มกันของน้องที่ดีในอนาคตค่ะ ข้อดีอีกอย่างของการคลอดตามธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งมักจะมีค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่าการผ่าตัดคลอดค่ะ ข้อด้อยนะคะสำหรับการคลอดแบบธรรมชาตินะคะ ก็คือการที่เมื่อเราต้องการที่จะคลอดตามธรรมชาติแล้วเนี่ย การเจ็บครรภ์คลอดก็ตาม หรือว่าระยะเวลาในการรอคอยการคลอด หรือวันที่จะคลอดนะคะ ก็จะไม่สามารถที่จะกำหนดได้อย่างแน่ชัดค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการผ่าตัดคลอดนะคะสำหรับการผ่าตัดคลอดนะคะ ก็จะทำในกรณีที่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ค่ะ โดยจะใช้การผ่าตัดคลอดในกรณีที่คุณแม่หรือว่าน้องนะคะ มีอุปสรรคในการคลอดทางช่องคลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาวะรกเกาะต่ำหรือว่าในกรณีที่ส่วนนำของทารกไม่ใช่ศีรษะนะคะ ซึ่งในกรณีเหล่านี้นะคะ การผ่าตัดคลอดค่ะ อาจจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยกว่าสำหรับการคลอดบุตรของคุณแม่แล้วก็น้องนะคะ ข้อดีอีกอย่างของการผ่าตัดคลอดนะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณหมอเนี่ยค่ะ สามารถที่จะกำหนดวันเวลาคลอดได้นะคะ เมื่อคุณพ่อคุณแม่และคุณหมอเนี่ยค่ะ ได้พิจารณาดูแล้วว่าน้องมีความพร้อมที่จะคลอด ก็จะสามารถเลือกวันหรือว่าเลือกช่วงเวลาที่จะคลอดได้ค่ะ ระยะเวลาการรอคอยนะคะในการผ่าตัดคลอดค่ะ อาจจะไม่ได้ยาวนานเหมือนกับการคลอดทางช่องคลอดนะคะ ซึ่งบางครั้งในการคลอดทางช่องคลอดระยะเวลาการรอคอยอาจจะนานแบบเรากำหนดไม่ได้ เช่นอาจจะเป็นวันหรือว่าอาจจะไม่ได้นานมาก ในขณะที่การผ่าตัดคลอดกระบวนการทั้งหมดมักจะเสร็จสิ้นภายใน 2-3 ชั่วโมงค่ะสำหรับข้อเสียของการผ่าตัดคลอดนะคะ ก็คือคุณแม่เนี่ยอาจจะเสียเลือดมากกว่าการคลอดโดยธรรมชาติค่ะ แล้วก็อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัดได้นะคะ การฟื้นตัวก็จะนานกว่าการคลอดโดยธรรมชาติค่ะ เนื่องจากมีแผลผ่าตัดนะคะ ส่วนในเรื่องของน้องนะคะ ในบางครั้งเนี่ยทารกที่คลอดจากการผ่าตัดคลอดอาจจะมีภาวะหายใจเร็วได้นะคะ นอกจากนี้ยังเสียโอกาสที่ทารกเนี่ยค่ะจะได้รับจุลินทรีย์สุขภาพที่อยู่ในช่องคลอดของแม่นะคะ ซึ่งก็จะส่งผลในระยะยาวนะคะ ต่อภูมิคุ้มกันของน้องค่ะ ข้อเสียอีกอย่างของการผ่าตัดคลอดนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะ โดยค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดคลอดเนี่ยค่ะมักจะสูงกว่าการคลอดโดยธรรมชาตินะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่มีความกังวลว่าน้องนะคะจะไม่ได้รับโปรไบโอติกหรือว่าพรีไบโอติกผ่านทางการคลอดทางช่องคลอดนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในนมแม่นะคะ ประกอบไปด้วยพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกซึ่งเป็นจุลินทรีย์สุขภาพนะคะ ซึ่งน้องเนี่ยจะทานนมแม่นะคะ เป็นอาหารหลักนะคะในช่วง 6 เดือนแรกของชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการที่เราให้น้องเนี่ยทานนมแม่ 100% นะคะ ก็จะช่วยให้น้องได้รับจุลินทรีย์สุขภาพได้เหมือนกันกับทารกที่คลอดผ่านทางช่องคลอดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าน้องนะคะจะคลอดโดยวิธีไหนนะคะ ก็สามารถที่จะทานนมแม่นะคะ เพื่อจะเป็นอาหารที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้น้องได้ในระยะยาวค่ะ